ฟิตหุ่นจนสำเร็จแล้วสามารถที่จะหยุดทำได้ไหม แล้วถ้าหยุดหุ่นจะเสียหรือเปล่าโอเคมาเดี๋ยวผมมาบอกให้ครับ เอาจริงๆนะถ้าเอาในวิถีของการปั้นหุ่นนะครับ เราสามารถที่จะหยุดจากการออกกำลังกายได้บ้างอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าผมจะปั้นหุ่นจนสำเร็จเนี่ยผมเองก็มีหยุดไปเที่ยวพักผ่อนบ้างเหมือนกันนะครับ อาจจะมีหยุดไปเที่ยวต่างจังหวัดเที่ยวต่างประเทศและแน่นอนครับการหยุดของผมก็ไม่ได้หยุดแป๊บเดียวนะ ก็แบบไปใช้ชีวิตครับอาจจะ 1-2 สัปดาห์แบบนี้เป็นต้นนะครับ พอเราไปใช้ชีวิตไปเที่ยวไปสังสรรค์ไปทำทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเติมพลังไฟเติมความสุขเรียบร้อยแล้วอ่ะงานเลี้ยงก็เลิกรากันไป แล้วก็กลับมาดูแลตัวเองในรูปของการปั้นหุ่นเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าถ้าเราหยุดนานเกินไปหุ่นก็อาจจะเสียได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วเราสามารถที่จะหยุดได้นานแค่ไหน อันนี้คือจากที่ผมไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมมานะครับ ก็คือเราสามารถที่จะหยุดได้ไม่เกิน 1 เดือนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราหยุดเกินเดือนนะ ความฟิตความเป๊ะของกล้ามเนื้อที่เราสร้างสมมาเนี่ยมันจะเริ่มจางหายไปแล้วนะครับ แล้วมันต้องเหมือนกับต้องเริ่มไปนับหนึ่งใหม่เลยเพื่อฟอร์มอะไรหลาย ๆ อย่างให้กลับขึ้นมาอีกอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นถ้าให้ผมตอบตรงนี้ก็คือในวิธีของการปั้นหุ่นเราสามารถหยุดออกกำลังกายได้ครับ แต่อย่านานเกิน 1 เดือน ว่างั้นเถอะเพื่อรักษาให้มวลกล้ามเนื้อให้ความเป๊ะให้ความฟิตของร่างกายเรายังอยู่ และถึงแม้ว่าเราจะมีหลุดไปเที่ยวไปอะไรกันบ้างนะครับ เราสามารถกลับมายืนที่เดิมได้ แม้ว่าการที่เราพักผ่อนเนี่ยเหมือนกับว่าผลลัพธ์เราอาจจะมีเจือจางลงนิดนึงมันเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่เราก็สามารถกู้มันกลับมาคืนได้แบบไม่ยาก และก็สามารถกู้มันกลับมาเร็วได้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องกลับไปนับหนึ่งใหม่อะโอเคไหมครับ เพราะว่าแค่ 1-2 สัปดาห์หรืออะไรประมาณนี้ถ้าไม่เกิน 1 เดือนโอเค ภาพรวมทุกอย่างมันยังอยู่กับเรา เราสามารถที่จะกู้มันกลับคืนมาได้แบบสบายๆ ถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ